สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับแจ็คครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการสนทนาชายทุ่งครับ วันนี้พบกับผมอัครวัฒน์วัชรไพบูลย์และก็อาจารย์บ้วนครับ
ครับท่านผู้ชมครับเราพบกันเป็นประจำก็ขอบพระคุณแฟนๆรายการที่กรุณาให้เกียรติติดตามรับชมรายการนะครับ
ครับ
ตอนเย็นก็เป็นรายการสนทนาชายทุ่ง
อืม
มาคุยกับท่านตอนทานข้าวเย็น
ใช่
แต่ว่าถ้าคนตื่นเช้าก็ไปชมทิดบ้วนชวนคุย
ครับ
นะครับตั้งแต่ตีห้าถึงตีห้าครึ่งโดยประมาณนะครับท่านก็ติดตามชมได้
อืม ก็จะได้ ครับ ก็ได้เช้าๆเลยก็ได้เทคนิคการทำไร่ทำสวนปลูกพืชทำอะไรต่างๆเหมือนกัน
ครับ ใช่ ที่จริงก็มีแฟนรายการถามมาเยอะนะในอีเมลก็ดีในคำถามว่านอกเหนือจากรายการเนี่ยผมทำอะไรที่ไหนบ้างอันนี้ก็ย่อๆสั้นๆกันแล้วกันว่าถ้าเผื่อท่านจะฟังวิทยุก็มีหลายแห่งนะใครสนใจก็เขียนมาถามก็ได้เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดไปให้
ครับ อืม ครับ อืม ใช่แล้วครับอ่ะ
นะครับ
โอเคครับ วันนี้ก็เรื่องราวของสนทนาชายทุ่ง
เราอยากจะถามว่า ขณะที่เรากำลังคุยเนี่ย
ครับ
คุณแจ็คถ้าเรามองไปหน้าจอเนี่ยนะ
อืม
คุณเชื่อไหมแต่ละบ้านเนี่ย กินข้าวไม่เหมือนกันอะ
อ้าว ไม่เหมือนอยู่แล้วอาจารย์
ฮะ
จะไปเหมือนกันได้ไง
อ้าว
อ๋อ กินข้าว สายพันธุ์ข้าวที่กินเหรอฮะ
เออไม่เหมือนกันอะ
อ๋อ ไม่เหมือน
อย่างบางบ้านเนี่ย
บางข้าว
ก็จะจะชอบความข้าวที่แบบนุ่มๆนะ
บางอ่า ครับ ข้าว อ่าบางบ้านก็ชอบข้าวหอม
แล้วก็ แล้วก็จับตัวกันหน่อยแล้วก็มีกลิ่นหอม
อืม ครับ
อย่างเช่นหอมมะลิเนี่ยหลายคนแต่บางคนเขาก็ไม่ชอบมีนะ
ใช่ ครับ
บางคนเขาไปกินข้าวที่แบบว่า
ที่บานๆนะเขาเรียกอะไรนะฮะ
มันมันมันร่วนๆ
อ่า
ใช่ไหมฮะมันไม่มันไม่จับตัวกัน
ครับ ใช่
เนี่ยอย่างนั้นก็มีแต่ถ้าคุณไปญี่ปุ่น
อืม ครับ
คุณเคยไปกินข้าวญี่ปุ่นไหม
เคย เคยไม่เคยไปญี่ปุ่นครับเคยกินแต่ร้านอาหารญี่ปุ่นข้าวจะคล้ายๆข้าวเหนียวแต่จะไม่ถึงเหมือนคล้ายๆข้าวหอมแต่มันจะเหนียวเหนียวหน่อย
กินร้านอาหารญี่ปุ่น อ่า อันเนี้ยเป็นข้าวที่ต่างสายพันธุ์กันเลยนะ
ครับ ต่างกับบ้านเราเลยเลยฮะ
ต่างกลุ่มใหญ่เลยนะ
โอ
คือ้ข้าวในบ้านเราเนี่ยมันมีกลุ่มหนึ่งอย่างที่เราปลูกกันอยู่เนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่า ประเภทใช้คำว่าประเภทได้มันเขาภาษาฝรั่งใช้คำว่า
อืม
type
ครับ
เขาเรียกว่า
ประเภท
indica type
อืม
สรุปพูดสั้นๆก็คือว่าเป็นข้าวเมล็ดยาว
โอ้
เมล็ดยาวนะ
ครับ
และไอ้ข้าวแบบเนี้ย มันจะร่วงง่ายเวลาตอนเกี่ยวนะแต่ถ้าญี่ปุ่น
อืม ครับ
เขาเรียกว่า Japonica type
อืม
นะฮะ
บ้านเรามีปลูกไหมฮะ ปลูก
บ้านเราเดี๋ยวนี้มีปลูกอยู่
ปลูกข้าวแบบญี่ปุ่นนะฮะ
อยู่ทางเหนือ
มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันเหตุผลที่มีเพราะว่า
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้ร้านอาหารญี่ปุ่นในบ้านเรามันเยอะ
เยอะใช่
คือคนไทยขอให้บอกแล้วกัน
<laughs> ทำได้อะฮะ
ว่า ว่าอะไรเป็นของต่างชาติ
เออ
ฉันจะต้องลองสักหน่อย
ทำได้
<laughs> อะไรเงี้ยนะ
แต่แต่ของไทย ของไทยแท้ๆจะไม่ค่อยลองอะ
<laughs> ไม่ค่อยลอง
<laughs>
เพราะว่าเราอยากจะลองก็ก็ไม่เป็นไรก็กินไป
ครับ
เพราะว่าไทยก็ไป เปิดร้านอาหารที่ต่างประเทศ
ก็มี
เหมือนกัน
อ่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ทีนี้คุณกำลังจะเอาข้าวอะไรมาเสนอวันนี้
ในอ่า ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะฮะว่าแต่ละบ้านเชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยข้าวเนี่ยรับประทานสายพันธุ์ไม่เหมือนกันวันนี้ก็เลยมีเรื่องของสายพันธุ์ข้าวมาแนะนำคุณผู้ชมกันครับก็
อ่า อ่า สายพันธุ์อะไรเอ่ย
เป็นข้าวก่ำดอยสะเก็ดครับอาจารย์อืมก็เขาบอกว่า
อืม
มีการวิจัยข้าวก่ำดอยสะเก็ดนี่นะฮะก็สามารถพัฒนาสู่อาหารเพื่อผู้ป่วยได้อาจารย์
อ่าว่าไปว่าไป
อ่า ก็ในส่วนของโรคที่สามารถรักษาเอ้ยสามารถช่วยได้นะครับก็เป็นเรื่องของโรคเบาหวาน
ครับ อืม
ความดันหัวใจ โรคอ้วนหรือว่าแบบโรคแบบว่ามะเร็งก็ยังได้อาจารย์
อ่า อืมเขาว่างั้นนะเขาว่างั้นนะ
อืม เขาว่าอย่างนั้นครับ
อืม
เขาบอกว่าเอ่ออาจารย์ด็อกเตอร์นลิศลานะครับไลเลิศจากกลุ่มวิจัย
ครับ กลุ่มวิจัย
คลัสเตอร์มูลค่าเพิ่มการผลิตและแปรรูปพืชและสัตว์เศรษฐกิจครับเพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ
อ่าก็ได้วิจัยนะครับที่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อาจารย์ก็ภายใต้โครงการมหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติหรือว่า เอ็น อาร์ ยู จึงได้ศึกษาวิจัยและศึกษาวิจัยศักยภาพและฤทธิ์และฤทธิ์ทางชีวภาพของข้าวก่ำดอยสะเก็ดขึ้น
ครับ
อืมเขาก็บอกว่า ข้าวก่ำดอยเนี่ยหรือว่าข้าวเหนียวก่ำเนี่ยมะ
ครับ
มักจะถูกนำมาใช้บริโภค ก็นิยมใช้ในส่วนเป็นส่วนผสมของการทำขนมต่างๆอาจารย์
อืม
นำไปใช้เป็นสมุนไพร
อืม
เช่นพวกใช้ทำเป็นข้าวหลามรักษาโรคท้องร่วง อาการตกเลือดของหญิงคลอดลูกก็ได้อาจารย์แล้วก็จากการศึกษานะครับคุณค่าทางโภชนาการจะพบว่านอกจากจะมีสารสำคัญได้แก่คาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนวิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน อี รวมทั้งแคลเซียมแล้วก็ธาตุเหล็กสูงแล้วเนี่ยยังมีสารสำคัญสีม่วงแดงครับอาจารย์ของของเปลือกหุ้มเมล็ดของมันเนี่ยครับ
อ่า ครับ
คือ แกมมาโอโอไลซานอน
แกมมาออไรซานอน
อืม โอไลซานอนอ่าที่สูง
ออไรซ่านี่แปลว่าข้าวอืม
ที่มันสูงกว่าข้าวขาวทั่วไปถึง ยี่สิบสาม เท่าเลยอาจารย์
ครับ
อืมก็สามารถสังเคราะห์แอนโทไซยานินนะครับซึ่งสารดังกล่าวก็ทางแพทย์เขาพบว่ามีคุณสมบัติโดดเด่นเป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้ครับอาจารย์
คืออย่างนี้
อืม
อันนี้ก็เป็นงานวิจัยของทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับ
ข้าวก่ำดอยสะเก็ดใช่ไหมฮะ
อืม
อันนี้ที่เราหยิบยกเรื่องนี้มาคุยกันท่านผู้ชมครับเรากำลังจะบอกว่าสมัยก่อนเวลาเราผลิตข้าวเนี่ย
ครับ
เราเราคิดพันธุ์ข้าวขึ้นมาเนี่ย
อืม
เราก็จะสนใจว่า ข้าวพันธุ์ไหนต้านทานโรคอะไร
ครับ
แล้วก็จะให้ผลผลิตสูงสุด
อืม
แต่ในยุคใหม่เนี่ย
ครับ
จะเปลี่ยนละ
เปลี่ยนเป็นวิจัยในรูปแบบไหนฮะ
เปลี่ยนเป็นว่าต่อไปนี้การค้นหาพันธุ์เนี่ย
ครับ
จะมุ่งตอบสนอง ผู้บริโภค
ผู้บริโภคมากขึ้น
ในแต่ละกลุ่ม
มากขึ้นใช่ไหมฮะ
อ่าอย่างอย่างถ้าเป็นที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขาก็มีข้าวหอมนิล
ครับ
นะฮะซึ่งก็เป็นข้าวที่มีคุณภาพสูงเหมือนกันให้เหล็กสูงอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
อย่างกรณีนี้ก็บอกว่ากินไปแล้ว
ครับ
อาจจะไม่ค่อยเป็นเบาหวานไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความดัน
เออ เรื่องอ่าช่วยโรคมะมะลงมะเร็ง
อ่าแต่ถ้า
ช่วยเรื่องโรคอ้วนอันนี้
แต่ผมว่าถ้ากินมากยังไงก็อ้วน ใช่ไหมฮะแต่นั่นหมายความว่าปริมาณในการรับประทานก็ต้องเป็นอย่างนั้นด้วย
<laughs> เพราะ คาร์โบไฮเดรตใช่ไหม ครับ อืม
นะฮะอย่างข้าวหอมนิลที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อันนี้เขาก็มีทางภาคเอกชน มาซื้อลิขสิทธิ์ไป
ครับ
ชาวบ้านก็ปลูกไม่ได้
อืม
นะฮะก็เป็นลิขสิทธิ์ของเอกชนไป
อืม
เพราะฉะนั้นงานวิจัยของนักวิชาการเนี่ยนะครับ ก็จะมุ่งตอบสนองความต้องการอย่างกรณีเนี่ยเราบอกว่าตลาดสูง
ครับ
ถ้าตลาดสูงก็หมายความว่าคนมีสตังค์
คนมีสตางค์
แต่ว่าคนไม่มีสตังค์อย่างเราก็ เฮ้อขอให้เป็นข้าวเหอะ
ใช่ ขอกินอิ่มท้องไว้อะ
ใช่ไหม อืมคุณแจ็คถ้าผมจะบอกคุณว่าสมัยผมหนุ่มๆเนี่ย
<laughs> ครับ
ผมเนี่ยไม่มีสตังค์ขนาดว่าเวลาผมซื้อข้าวเนี่ย
อืม
ผมซื้อครึ่งลิตรนะ
ครึ่งลิตร
สมัยก่อนข้าวตอนนั้นผมนอนอยู่จุฬาซอยสิบสอง
ครับ เขาขายกันยังไงฮะช่วงนั้น
เวลาเวลาจะซื้อข้าวนั่นน่ะสิ
เออ
ปกติครึ่งลิตรเขาไม่ขาย
อ๋อ เดี๋ยวนี้เขาขายกัน
แต่ว่าแต่ว่า
ครับ
ผมเนี่ย ตอนนั้นลิตรหนึ่งรู้สึกจะหกสลึง
อืม
ผมมีตังค์เจ็ดสิบห้าตังค์นะ
ครับ
ไปซื้อข้าวเขาครึ่งลิตรเวลาตอนก่อนจะซื้อนะต้องทำหน้าให้มันมนมน
อืม
แล้วเขาก็ยอมแบ่งให้
ครับ
ใส่มาหุงกินกับพี่ชายสองคนคนเวลาจนนี่มันโหมันจน
อืม
ขนาดหนัก
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ
ครับ
ชาวนาที่เคยยากจนวันนี้ต้องยอมรับว่าชาวนามีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น
ดีขึ้น อืม
ใช่ไหมฮะแต่
ใช่
ผู้ที่ส่งออกก็อาจจะบอกว่าไม่ค่อยดี
ครับ
นั่นก็เป็นข้าวโดยทั่วไปแต่ถ้าข้าวต่อไปนี้พันธุ์ข้าวอย่างที่ว่าเนี่ย จะทยอยออกมาเรื่อยๆคุณแจ็คเชื่อผม
อืม ครับ เออ
กินข้าวพันธุ์นี้จะแก้โรคนั้นเขาเรียก
ใช่ก็คือเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องของเอ่อการรักษาสุขภาพของผู้บริโภคเนี่ย
เป็นยาไปด้วย ครับ
กำลังมาแรงเทรนรักษาสุสุขภาพนะครับโอเค
อืม ครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงที่สองครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ